สวัสดีครับผม คนบ้านๆ แทร็กเตอร์ออนทัวร์ครับผม มื้อนี้พาเขาในเมืองครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้อยู่ในป่าแล้ว ไม่ได้ดงแล้ว ครับพามาร้าน มาเปลี่ยนยางรถครับ เปลี่ยนยางรถกระบะ ครับผมอยู่ในเมืองตัวเมืองอุดรครับ ตรงนี้เป็นถนนเส้นใน อุดรสกลครับ ไปนี่จะเป็นอุดรฝั่งนี้จะไปสกลนครครับผม จะอยู่เยื้องๆกับค่ายเสนีครับอยู่ตรงข้ามกับค่ายเสนีรถยุทธได้เลยครับ ค่ายเสนีรถยุทธ ครับผม ครับร้านเพื่อน ร้านของเฮียป็อบครับผม หน้าร้าน ครับหน้าร้าน มีสองร้านครับร้านหนึงข้างคุณครับอยู่ติดกันนะครับ มีสองหม่อง ครับ สองร้าน ล้อแม็กเป็นช่วงล่างมีเบิร์ดครับผม ระบบช่วงล่างล้อแม็กพวกยางมีเบิร์ดครับ เกี่ยวกับระบบช่วงล่าง พวกโช้คพวกหยังมีครับ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนหยังมีเบิร์ดครับ ครับหน้าร้าน พวกน้ำมันเครื่องก็มีกันครับผมพวกโช้คมีหลายยี่ห้อครับ ให้เลือก เดี๋ยวสิพาครับยางบึงล้อแม็กครับผม นี่ก็เป็นโช้คครับ อันนี้เป็นของ YS ครับ YSS นี่ครับ โช้คอันนี้เป็นโช้คน้ำมันครับผม ราคา ไม่แรงตัวนี้ครับ 7-8,000ครับผม โช้คน้ำมัน แล้วก็ล้อแม็กครับผม มีหลายลายให้เลือก นี่ครับ ล้อแม็ก ขอบ18ขอบ16ขอบ20มีครบครับ เป็นรถเก๋งรถกระบะก็มี นี่ครับ เยอะแยะ ให้เลือกหลายลาย นี่ครับ เยอะ นี่ครับเป็นห้องรับรอง ลูกค้าครับ แอร์เย็น แอร์เย็นช่ำนะครับนี่ มีน้ำให้บริการด้วย ครับมีทีวีให้ดูด้วย ครับผม นี่ครับ เจ้าของร้านเพิ่นครับเฮียป๊อปนะครับ เฮียป๊อป ครับผม ครับผมเฮียถ้าผมอยากมาอยากสนใจติดต่อโทรมีเบอร์โทรศัพท์ครับ
นี่ครับ
ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับผม
0942608888
ครับผมเฮียป๊อปครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งรถนี่เนี่ย นี่ครับมาเบิ่งครั้งนี้ นี่มันมาเปลี่ยนโชคน้ำ ครับกำลังเปลี่ยนโชคเปลี่ยนลูกหมาก ปีกนกบนล่างครับผมเปลี่ยนโชคน้ำ นี่ครับ อะไร ราคาเป็นกันเองครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองเข้ามา สอบถามมันเบิ่งครับผม
อันนี้โชคเก่าครับ
<laughs> อันนี้ของเก่าครับผม เละเลยครับนี่ เละตุ้มเป๊ะ นะครับ จนมันเหนืดเลยพี่น้อง เบิ่งครับ บ่มีความเหนืดเลยบ่มีอย่างไรน้ำมันมันแตกเบิดนะครับ เสียเบิดเลย มันเหลือแต่สปริงนะครับ เหลือแต่สปริงตัวนี้ช่วยมันไว้ แต่ว่าตัวนี้ตัวโชคมันเฮ็ดงานมาได้เลยครับ บ่มีน้ำมันเลย มันก็เลยดึงให้หมู่เสียไปนำพวกลูกหมากพวกหยังเลย ครับไปนำเลย เดี๋ยวครับมันเป็นตัวใหม่ โชคครับผม นี่เป็น
YSS
YS ครับ
รุ่น DGT Plus
อ๋อ DGD
ตัวนี้ปรับ7ระดับครับเป็นนุ่มหนึบ
ครับ ครับผม ครับ
รับประกัน2ปีครับของค่าย
ครับ
YSS
อันนี้ปรับ7ระดับ นี่ครับ เฮียลองปรับให้ดูหน่อยครับ
ตัวนี้นะก็ ถ้าเราปรับตามเข็ม ก็จะเป็นแข็งสุดนะครับ แล้วก็ปรับตัวเข็มสุดก็จะอ่อนสุด
ครับผม ครับ
มันจะดังคลิกคลิกสู้มือเนี่ยครับ
ครับ
นี่1 2 นี่ปรับไว้เบอร์3เบอร์
ครับ ถ้าขี่ธรรมดาปรับระดับ3ใช่ไหมครับ
ครับ2หรือ3
อ๋อ2หรือ3ครับผม
ถ้าบรรทุกหนัก
ครับผม
ก็ปรับแข็งขึ้นถ้าขับรถเร็วหน่อยก็ปรับแข็งขึ้น
ครับผม ครับบรรยากาศ ในร้านเพิ่น ครับ นี่ครับ
ก็อาจจะโซมหน่อยครับแต่ยัง
ครับผม เครื่องเจียจาน
ครับ ยังใช้
ถ้าเป็นจานหลังเท่าไหร่นะครับ
ปกติดี จานหลังก็เจียใบละ200ครับ
มันจะ200ถ้าจานหน้าครับ
จานหน้าอยู่ที่ว่าเราต้องถอดคุม ลูกปืนหรือเปล่า
อ๋อครับ
ถ้าไม่ถอดก็คือถอดจานออกมาก็ใบละ200
ครับผม เครื่องเจียจาน
ครับ เครื่องมือครบครับ
ครับ
ไฮดรอลิก
ครับ
เครื่องเจียจาน
ครับ
ครับ จัดทรงเสริมแหนบอะไรได้หมดนะครับ
ครับผม
เอาไปเดี๋ยวมาใช้บริการกัน
ครับ ครับผม นี่ครับ ถึง นี่ครับผมทีมงานเพิ่น
ครับ
ทีมงานเฮียป๊อปผมครับผม
ครับผม
ครับผม ครับนี่เป็นเครื่องทวงล้อ
คนบ้านๆการแท็กเตอร์
ครับบรรยากาศในร้านครับผม อุปกรณ์ครบ วงจรครับผมมีทุกอย่าง นี่เป็นตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ อันนี้ตั้งศูนย์ ครับผม ตั้งศูนย์ นี่ก็ตั้งศูนย์ ครับ อันนี้จะเป็นกล้อง อาจจะเป็นกล้องครับ ตัวเซ็ต ตัวควบคุม ครับ ครับช่าง อ๋อ เอาตัวนี้ตัวจับ
ครับครับ
กล้องจับครับผม นี่ ในช้างครับในช้างไง <laughs> ผมนั่นนะสมัยไป บ่มันมีแต่ตัวนี้ครับแต่ว่าตัวนั้นไม่มี แต่เบิ้งครับพี่น้องมันจะตั้งให้เบิ้ง รอกันครับ ครับผม ครับเปลี่ยนแล้วครับโชค ตัวหน้า Yss ปรับได้7ระดับ เบิ้งตัวหลังครับผม นี่เป็นตัวหลัง ครับ Yss ครับ คู่หลัง ตัวนี้ก็ไปนะครับผม ทั้งผมก็เลย นะครับ แต่หลังยังโอเคอยู่ครับยังพ่อใส่ได้อยู่ แต่ว่าหนาใส่ไปได้เลย ครับผม กำลังล่ออย่างครับ ล่ออย่างมาใส่อยู่ อย่าง ครับ ยางครับ ยางเกาหลีครับผม Hankook Hankook ไดนาโป AT ครับผม นี่ครับลายมัน ลาย อันนี้เป็นหน้ายางอะไรนี่ นี่ครับ265 70 16ครับ 257 0 16โอ้ ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมสร้างมันกำลัง ใส่ยางให้อยู่ พวงลอยให้อยู่อยากสิมัดประกอบและตั้งศูนย์ครับผม รอติดตามครับผม สร้างกำลังใส่ยางเลย สร้างรูปรอง คือสร้างยังครับนี่
สร้างเอ็มครับ
สร้างเองครับ กำลังใส่ยางให้อยู่ ครบ4 ล้อแล้ว นี่ท่วงล้อ ท่วงล้อ เอาดีๆนะสร้าง มืออื่นมือผมจะไปอันนั้นยังก่อนเพชรบูรณ์ขึ้นเขาอัน เขาน้ำหนาวเนาะ
เที่ยวครับ
บ่ไปเอามะขามครับ
โอ้
เอาขามมาขาย วิ่งมะขาม ครับผม กำลังจะตั้งศูนย์ครับ จะตั้งศูนย์แล้ว ครับ มาย่างใหม่แล้ว ครับผม ตั้งศูนย์เสร็จแล้วครับผม ถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นเขียวๆนี่ครับ ขึ้นเขียวทุกช่องเลย ครับขึ้นเขียว ถ้ามันมาได้ทางใดทางหนึงมันไปมันจะมีสีแดงครับตามทางนี้ครับ ตั้งศูนย์ นี่ครับสร้างตั้งศูนย์สุดรอ คือสร้างยังไงครับนี่ <laughs> คือสร้างครับ ครับ ไม่บอกซื้อเลย กระเทียมผู้สาวขอขอโทษเองเลยบอกผู้บอกซื้อนะ
เราได้ยินครับ
สร้างยังครับ
สร้างบอมครับ
สร้างบอมครับผม สร้างบอม เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับซื้อร้านครับมิตรไทย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม